ไม่มีเสียงจริง เริ่มกันเลย ไม่ใช่ครับเพราะไม่มีหูฟังนี่ ใจไม่กล้าหรือสติไม่ควรมาเล่นเกมนี้ โฮ้ไม่ต้องห่วงเราเล่นเกม โดยเฉพาะผีเนี่ยสบาย โอเคไม่ได้รักใช่ไหม รักใช่ไหม
<sighs> Looks like I fell asleep.
ฉันเผลอหลับไปตอนเที่ยง คืนแล้ว
It's almost midnight. What is it?
อะไรนะ
Strange. No one else should be here.
แปลกน่าจะเป็นคนเดียวที่อยู่ตอนนี้
I'll go check.
ไปตรวจสอบกันดีกว่า
Ah, yes, the tablet.
แถวแรก
The department relies too much on this new monitoring system.
มีแท็บเล็ตด้วยตอน นี้ก็ เกิดเฝ้าระวังใหม่ ราคาแค่นี้
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
โอเค
How much does it cost?
ต้องหมดเงินไปเยอะแน่
Okay, got it. What a comfortable gadget. In 10 years, these are going to be everywhere. But still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly.
ซื้อจะหมด แล้ว
You need to save the battery's energy.
ฉันต้องระวังมากขึ้น
Excellent. There was a charger in Ben's office.
เยี่ยมเลย มีที่ชาร์จออฟฟิศไหมเนี่ย
Hell, what is it?
มันบ้าแล้ววะเนี่ ย
I better approach the fuse box in the control room.
ฉันต้องไปแถวไฟควบคุมที่ห้อง
According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B7.
47ละ โอ้ my god กูเกลียดมึง ถ้าผีออกมากูถีบหน้ามึงทันที ปิดประตูกัน ไม่ได้ใช้ ตรงนี้ล็อกอยู่ ทางคาย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไปตรวจสอบ โอ้ค้าง สิวิ่งมึงน่ากลัวเหลือเกิน เซ็ตไฟอูกับพริบครับ โอ้ มันน่าจะไม่ขยับหรอกมั้ง ตอนนี้กูไปเปิดไฟนะ หวังว่ามึงจะไม่ขยับ ห้อง B7 ห้อง B7 ไหนวะ โอ้ยอย่ามาไอสัตว์กู มึงกระพริบกูก็กลัวดีฮะ อะไรเนี่ย โอ้ยอย่า กูเจอผีมึงหนีมึงไอ้สัตว์กูทิ้งแน่ อุ้ยอย่าบุก เฮ้ยอย่าตกใจหมดเลยสัตว์ Oh my god Oh my god Oh my god
<sighs> What a terrible dream.
ฝันน่ากลัวจริง
It's midnight already.
เที่ยงคืน แล้วได้เวลากลับบ้าน
Time to go home. Night call.
สาย สุดท้ายหวังว่า
Let's hope nothing serious.
ไม่ต้องออกไปใจนะ
Hello, Bishop.
สวัสดีบิซอ
Marvelous night, isn't it?
ช่างเป็นค่ำคืนที่วิเศษใช่ ไหมล่ะ
I'm sure you don't remember me.
ฉันแน่ใจว่า แกคงจำฉันไม่ ได้
A lot of time has passed since our last meeting.
นานแล้วตั้งแต่ ที่เจอกันครั้งสุดท้าย
How do you like the new surveillance system?
รู้สึกอย่างไงกับระบบเฝ้าระวังใหม่
One day,
แกเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉันตอนนี้ถึงเวลาชดใช้
you took everything I had, and now it's time to pay.
แล้ว
In this building,
บางส่วนในอาคารมี
there are some echoes of the past.
เสียงสะท้อนจากอดีต
Try to collect them so we can see who you
พยายามค้นหาให้เจอแล้วมาดูกันว่า
really are.
แกแน่แค่ ไหน
What a psycho!
ไอ้โรคจิต
What happened with the lights?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไฟดับเหมือนเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนเลย
Is this some kind of deja vu? I should go check out the fuse box in the control room.
ฉัน ต้องไปเช็คที่ฟิล ห้อง มันน่าจะค้างนะ ฉันนำเสนอต่อ เอมม่า ฉันจะจดจำวันนี้ไปตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตของฉัน เริ่มต้นฤดูร้อน และการเปิดตัว animatronic แบบเคลื่อนที่สามารถเช็ค พิซซ่าให้เด็ก รวมทั้งฉันได้เพิ่มระบบควบคุมระยะไกลสำหรับ เหตุฉุกเฉินในกรณีบางอย่าง ที่บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น ฉันพบชิ้นส่วน อะไรแต่ชุดหนึ่ง ใน animatronic รุ่นเก่า มันขึ้นสนิม แต่ยังคงทำงานได้อยู่ ต่อไปจากนี้สำคัญที่สุดคือการปกป้องเด็กๆ ฉันมีแนวคิด 2-3 ประการ แต่ฉันคิดว่าหน่วยราชการอาจปฏิเสธการให้ความร่วมมือ แต่ก็ยังให้ เอาพัด แม่กูไม่ใช่เหี้ยอะไรในมือ มึงน่าจะไม่มาตอนนี้นะเพื่อน พอดีกูกรี๊ดลั่นบ้านเลยเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าร้านถูกปิดลงเนื่องจากคู่แข่งไม่ได้และยังมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นด้วยมีชุด animatronic ออกมาแบบโอเคโอเค แล้วมึงกายาวิ่งดิคะ ค้นหารหัสห้องควบคุมเปิดห้อง อะไรคือห้องควบคุมเปิดห้องมึงเหี้ยอะไร มึงบ้าเปล่าไอ้ชาย ผีอยู่เนี่ย ไม่ใช่ผีดิผี ห้องมันเป็น animatronic กูว่าเดี๋ยวมันก็เข้าห้องนี้ ภายใน 2-3 นาที กูเดินไปไม่กี่ก้าวกูน่าจะเจอมึง อะไรวะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ตาซ้ายได้รับกูกลัวผี แล้วก็จะปิดไฟมืดด้วยเพราะกูมองไม่เห็น ตากูไม่ดี ถ้ากูเห็นตาแดงๆออกมาจากตรงนั้นปั๊บกูก็จะรีบเข้าซ่อนเลยที หลักการเดียวกันกับ กระพริบพ่อไม่แซ่กระพริบทำไมครับ ตรงนี้ซ่อนได้ไหม กวาดก่อนกวาดก่อนพรุ่งนี้เป็น วันฮาโลวีนแล้วแต่ฉันยังไม่มีชุดใส่เลย บางทีฉันอาจจะแต่งตัวเป็นฮอทดอกและเดินเตะเตะเลย หลอกหรือเลี้ยงอาหารแต่ยัง ไรก็ดี การแสดง สะดง กะ ครั้งนั้นคงตามหลอกหลอนฉัน มาจนถึงวันนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันผู้คนเหล่านั้นทุกคนต่างเดินผ่านหัวเราะและเยาภาพวาดของฉันและ ตะโกนด่าตั้งแต่ฉันเป็นเด็กใช่แล้ว ฉันคิดว่าฉันควรตาย ไปเลยดีกว่า แต่ในทันใดนั้นเธอก็เข้ามาเธอจ้องมองภาพวาดของฉัน และพูดว่า นี่คือภาพ animatronic จากลาบิซ่าที่ฉันเคยไปกับพ่อและแม่ตอนเด็ก เยี่ยมมากนั่นคือจุดเริ่มต้นและฉัน และเอมมี่พูดคุยกัน กูรู้นะว่ามึงเป็นคนรสนิยมไหน กูไม่รู้หรอกว่าถ้าประตูนี้เปิดได้กูจะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็เปิดไม่ได้อะ ฟังเสียง ไม่มีเสียงแฮะเดี๋ยวไปข้างนอกน่าจะไม่เป็นไร ฮัลโหล แมน ผมคน YouTube นักเล่นเกมผีไม่เก่ง วิ่งดู เฮ้ย เนี่ยทำให้กูตกใจนะพวกมึงเนี่ย หัดไม่ดี เนี่ยเสียงระเบิดตู้เมื่อกี้ เราไม่น่าจะมาละ แต่ถ้าวิ่งจูมน่าจะวิ่งไม่ทันน่าจะวิ่งเร็ว เสียงเพลงมันก็เบี้ยวบรรยากาศกูเหลือเกิน ผมไม่ได้ยินอ่ะ ไม่เลย อ๋ออย่างน้อยมันก็นั่งอยู่อู้ เอ๊ะทำให้กูกลัวจนได้ นี่เป็นวันที่โอเคกันอ่ะ เอฟเฟกต์ Epic ขนาดไหนมึง ข้ากูไปห้องไฟแล้วไปเปิดประตูนี่มันจะซ้ำรอย ล็อกอีกแล้ว โอ้ไอสัตว์เอ้ย หนึ่งไม่ใช่1 2 3 4เรา ต้องหาที่ซ่อนก่อนอย่างแรก ว่าข้าอยู่กลางโล่งแจ้งอะผีน่าจะวิ่งใกล้เราใส่เราได้ ใช่ไหมกูเนี่ยเป็นคนเล่นซีรีส์ โอ้ยจะเตือนเฮียอะไรกันนักกันหนาไอ้สัส เฮ้ยเดี๋ยวไฟเพาะ ไอ้เฮียไฟกูดับ ไอ้สัตว์ไฟกูดับ ไอ้แม่เย็ด นิ้วกดอยู่น่ะ เอานี่เปิดแทนได้ปะแบบประชาชนไอ้เหี้ยทำไมกูทำมาอะไรไม่ได้เลย โอ้โหกูยังเห็นอะไรของกระพริบได้ตาดีชิบหาย มาอย่างมืดเลยเหี้ยกูมองไม่เห็น โอเคไฟกลับมาติดแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ไฟโอ้ยอย่ากระพริบ กูหลอนเมื่อกี้เพราะมึงนะเนี่ยรู้ตัวปะเนี่ย เราพยายามวิ่งเพราะมันได้เสียงเดินเราไง เสียงเดินกูอ่ะมันย่องหรือมันเดินไม่รู้ไอ้เหี้ยโคตรดัง เนี่ยผมว่าไอ้เหี้ยน่าจะลุกในไม่ใช่ตอนที่กูไปทำอะไรบางอย่าง7602 7602โอเคโอเคโอเควิ่งได้ใช่ไหมตอนนี้เพราะว่ากูยังไม่ได้เลือกผีสินะ มุกเดิม 6 0
Well, I need to find the electrical panel. That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงแปลกๆปิดไฟก่อน โอเค เวลาละ โอเคผมว่ากล้องวงจรปิดมีประโยชน์ละตอนนี้ แต่กูไม่ได้ตัวตนแฮะรอบทำได้โอ้โห Epic โอ้ว้าว ไอ้เหี้ย กูว่ามันหายละ
Holy shit!
ชิบหายละ ชิบหายไฟดับ แบบนี้ปะ อะไรวะ เสียงโอเฮียอะไรวะ กรีดลั่นบ้านเลยเฮีย รอบแบบ แต่ตอนนี้ แต่มันกูว่ากูไม่เห็นเฮียอะไรนะเปิดวงจรปิด ในโทรศัพท์รับโทรศัพท์สุดเพีย รับ มันก็ รอก่อนได้ไหมครับกูต้องการ พอดีกูไม่ว่าง โทรศัพท์มาจากห้องเราแน่นอน แต่ไม่รู้ว่ากลัวมาจากห้องไหนห้องไหน โอเคกูเก็บให้ทุกอย่าง แล้วเสียงโทรศัพท์อยู่ไหนวะ เฮ้ย กูเดินตรงนี้เสียงโทรศัพท์หายไปเลยทันที ทันใด หน้าเดียวกู เล่มึงหายไปแล้วกูต้องโทรใช่ไหม
Well, starting to remember?
เอาละจำอะไรขึ้นได้บ้างไหม
How do you like my gift?
นายชอบของขวัญฉัน ไหมหลง
Like it?
ถูกใจใช่ไหมมันชอบเล่นมาก
Like it? It loves, loves to play.
อุ้ยเหี้ยพองสัส เสียงเดิน แค่ทีเดียวครับบาย